เดินจงกรมนั่งสมาธิทำไมต้องบวชบวชเพื่ออะไรเพื่อแสวงหาทางออกจากทุกข์ ออกจากทุกข์เพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์ เพราะว่า ทุกข์ ความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายมันมาจากอะไรมาจากสังสารวัฏ สังสารวัฏมาจากอะไรมาจากกรรม กรรมมาจากอะไรล่ะ กรรมมาจากกิเลสตัณหากิเลสตัณหามันยั่วยวนให้อยากได้อยากมีอยากเป็นมันสร้างสร้างเพื่อสนองมันเป็นกรรม กรรมเนี่ยจะเป็นภพ ตัณหามาจากอะไรตัณหากิเลสมาจากความหลง อ้าวความหลงคือหลงอะไร หลงในรูปรสกลิ่นเสียงหลงในโลก ทำไมถึงหลงเพราะไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในโลก ไม่เห็นไตรลักษณ์นี่เห็นไหมถ้าไล่ๆดูอ๋อ หลงก็คือความโง่นั่นแหละโง่ไม่เห็นไตรลักษณ์ พระเจ้าเรียกว่าอวิชชา วิชาแปลว่าความรู้ถ้าใส่อะเข้าไปว่าไม่ อวิชชาแปลว่าความไม่รู้ถ้าพูดตรงๆว่าขี้โง่ เขาจะบอก ขี้โง่ ถ้าผู้ใดว่าให้เขาขี้โง่น่ะ ถ้าเขายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เขายังโกรธอยู่แม่นโดดเด้อเขาจะบอก แม่น คนที่ยันคนที่ฉลาด พ้นพ้นทุกข์ไปแล้วเป็นพระอรหันต์สิ้นกิเลสไม่มาเกิดแล้ว เขาด่าว่าขี้โง่จะไปโกรธเขาดิ เขาจะบอก ขี้โง่แท้แม่นเหรอเพราะยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่มันฉลาดที่ไหนแม่นบ่ ยังโกรธอยู่ คำว่าอวิชชาแปลว่าความไม่รู้ไม่รู้ว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่รู้ว่าโลกเป็นของ ว่างเปล่าไม่รู้ว่าโลกเป็นไตรลักษณ์ ยึดว่าตัวตนเป็นของตนพอเขาว่ามันก็โกรธพอโกรธได้เรียกว่าโกรธโง่ โลภก็โง่หลงก็โง่ ยังโง่อยู่คือยังไม่หาทางออกไม่ได้เรียกว่าโง่ ไม่ฉลาด พระเจ้าทรงใช้คำว่าอวิชชาภาษาพื้นบ้านเขาว่าโง่ถ้าว่าโง่เนี่ยเครียดหมด แม่นบ่ ถ้าฟังตามเหตุผลแล้วเออมันจริงนะจริงๆเขาว่าโง่มันถูก เขาด่าเราว่าโง่มันถูก ก็เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่น่ะใช่ไหม ใครจะโง่นานหรือโง่โง่ไม่นานแค่นั้นแหละถ้าโง่มาฟังก็เริ่มโง่ไม่นานขึ้นละ อ๋ออีกไม่หน่อยอีกหน่อยก็เราจะพ้นละ พอหมดโง่จริงๆเนี่ย สิ้นกิเลสหมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ เห็นไหม ภาวนาเพื่อหมด เพื่อหลงเพื่อลืมเพื่อลืมหมดเพื่อลบล้างภาพในจิต คือจิตไม่ได้หมายว่าอันนี้เป็นตัวเป็นตนหรอล้างภาพให้หมด ล้างจนไม่ให้มันมีพ้นจากความมี แม้แต่ภาพที่เป็นอารูป แม้แต่ลม แม้แต่เวทนาคือเป็นอารูปนะไม่มีรูปแต่เป็นอาการ ที่เกิดแสดงออกทางจิตโกรธมีนะแต่มันเป็นก้อนอย่างไรเป็นตัวอย่างไร ลมมันมีบ่ ลมมันมีเด้มันก้อนอย่างไรเป็นตัวอย่างไร เอามาปั่นเป็นรูป เป็นหนังกระติกยิ่งใส่หัวคนใดว่าล่ะปั่นล่ม มันมันหามีอยู่ได้แหละบ่ว่าบ่มีมันมีบ่ล่ะความโกรธคือกัน แต่มันดับได้เพราะว่าโกรธเพราะว่ามันเกิดจากจิต ความโกรธไม่ใช่จิตนะ ความโกรธมันเกิดจากจิต ทำไมนั้นเกิดได้แสดงอาการออกมาได้เดี๋ยวโกรธเดี๋ยวเครียดเดี๋ยวแค้นเดี๋ยวคิดเอ้ามันเกิดได้ มันมีอยู่นะแต่มันเกิดได้ พระเจ้าเรียกมโนมโนนี่แหละตัวท่องเที่ยวเป็นไม่ได้เกิดเพราะฉะนั้น มโนนี่ จึงต้องหาทางฉลาดคือผ่านการอบรม สอนมันบ่เที่ยง เมื่อมันฉลาดเป็นวิชาขึ้นมาวิชาจนถึงขนาดวิชาจนถึงขนาดว่า ว่างวัดบ่เอาอย่างสักอย่างบ่ยึดอย่างเป็นวิชา นะวิชาพ้นทุกข์พระเจ้าเรียกวิชาพ้นทุกข์เรียกวิชาวิมุตติ วิมุตติแปลว่าพ้น สมมุติกับวิมุตติมันคนละฟาก อย่างนี้เรียกสมมุติรูปรสกลิ่นเสียงในโลกนี่สมมุติหมดความคิด นะสมมุติหมด มาในทาง คือมรรคศีลสมาธิปัญญาเป็นสมมุติ เป็นสมมุติที่ฝ่ายถนนฝ่ายทางเดินเพื่อไปสู่วิมุตติ แต่คือต้องสร้างทานสร้างศีลสร้างภาวนา เปรียบเหมือนเอามีดถางป่าถางทางเพื่อถูกให้ไปรอด ทานศีลภาวนาก็เป็นสมมุติ แต่พอสมมุติฝ่ายทางไปสู่วิมุตติ นี่เห็นไหมถ้าเราพิจารณามัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาสร้างสมมุติใหม่ตัวใหม่เราเคย โกรธเคยโลภเคยหลง มันเกิดจากอาการอะไรนี่มาสร้างทางใหม่ทางใหม่ให้จิตมันเดิน เมื่อก่อนจิตเดินแต่ตามโลก พอมันโกรธขึ้นมาเนี่ยเมื่อก่อนก็วิ่งตามมันเลยบางหลังมานี่สร้างทางใหม่ไม่วิ่งตามมันเราเริ่ม เริ่มแหวกออกดึงออก นี่ทางใหม่ที่พระเจ้าทรงตรัสเรียกว่ามรรคมรรคาแปลว่าทางเดินมรรคมีแปดประการ รวมมาสามข้อกับศีลสมาธิปัญญา สัมมาทิฏฐิแปลว่าเห็นถูกเห็นถูกนี่เป็นปัญญา เมื่อเห็นถูกสัมมาสังกัปปะดำริชอบ เนี่ยดำริชอบ ดำริชอบก็เป็นปัญญา คิดทางนาทีทางชอบ สัมมาวาจาวาจาชอบเป็นศีล ไม่พูดอย่างนี้ไม่พูดนี้เป็นศีล สัมมากัมมันตะการกระทำชอบไม่ประพฤติอย่างนี้ไม่พูดนี้เป็นศีล เห็นไหมเป็นศีล สัมมาวายามะความเพียรพยายามเนี่ย เป็นวิริยะเป็นศีล เป็นความเพียรเป็นความหมั่นเป็นศีลควบคุมตัวเอง สัมมาสติ สติก็เป็นเรื่องของสมาธิ คือการรู้เท่าทันรู้เท่าทันละ สัมมาสติ สัมมาทิฏฐิเป็นตัวปัญญาเห็นไหม หลังจากนั้นก็สัมมาสมาธิเห็นไหม ทำไมธรรมะฝ่ายมรรคพระเจ้าสอน สมาธิจึงอยู่หลัง เอาสัมมาทิฏฐิความรู้ความเห็นถูกเนี่ย มาก่อนเอามาเพิ่มมาก่อนแล้วมันจะได้สมาธิคือความสงบ ความสงบ อันนี้เรียกว่า ปัญญาอบรมสมาธิ เมื่อเป็นอย่างนี้เราก็หายโง่หายโง่ฉลาด ฉลาดในทาง ฉลาดในทาง ถ้าเรายังลบภาพในจิตออกไม่ยังไม่ได้เราก็มีความกุศล มีความกุศล เพราะฉะนั้นแต่ละวันก็หัดมองทำใจให้สบายแผ่วๆมองโลก ร่างกายเนี่ยมันเป็นของตายอยู่แล้วของแก่อยู่แล้ว แต่ก็ดูแลเยียวยาไปตามสภาพ ถึงเวลากินก็กิน แต่ผู้ที่ภาวนาเนี่ยสังเกตทุกเห็นทุกนะขณะกินโอ้แต่ละวัน วันหนึ่งเรากินสามคาบตอนยังเด็กยังน้อยเนี่ยแม่ร้องแวะแวะเนี่ยแม่ป้อนนมเราเคยป้อนป้อนนมลูกเราก็รู้เราก็เป็นอย่างนั้นแหละ วันหนึ่งเขย่าให้ป้อนนมน่ะ กี่รอบกลางคืนก็ร้องมันมันที่มันร้องเพราะอะไรเพราะมันสุกหรือเปล่า มันร้องหิวมันพูดไม่ได้มันร้องอาศัยร้องให้เรียกร้องให้แม่เราว่าอยากกินแล้วอยากกินแล้วเนี่ยมันทุกข์ เราก็เป็นอย่างนั้น เราเห็นอย่างนั้นแวะแวะแวะป้อนนมให้ก่อนเลิกมดกัดก็ร้องแวะแวะพูดไม่ออก ผื่นคันเต็มตัวก็พูดไม่ออกร้องแวะอย่างเดียว ร้อนก็แวะ ทุกข์ขนาดไหนนะกว่าจะผ่านชีวิตผ่านเป็นปี เริ่มหัดเรียนหัดอ่านหัดเดิน หัดพูด แต่กินข้าวเนี่ย พุทธเจ้าว่าเปรียบเทียบดูถ้าเรารู้จัก ทุกข์แค่อย่างเดียวก็คือ ทุกข์หิวข้าว วันหนึ่งถ้าเรากินสามคาบ พอถึงเวลากินมันหูหิวขึ้นมานี่ทุกข์เกิดละ พุทธเจ้าว่าหิวคือโรคอย่างยิ่งเป็นโรคโรคหิว ข้าวคือยา กินยาเข้าไป หิวมันก็คลายไป หิวก็ดับ เหมือนยาแก้ปวด ปวดหัวกินยาแก้ปวดก็เศร้าปวดขึ้นมาอีกกินยาแก้ปวดก็เศร้า แต่ว่าโรคปวดหัวเนี่ยบางทีสามปีเป็นสี่ปีเป็นสิบปีเป็น แต่โรคหิวเป็นทุกวัน แม่นบ่ไม่ออก เบิ่งมาเบิ่งเห็นบ่ล่ะ เป็นซุมือ แก้ซุมือ แม่นว่าตา แม่นคือความพระพุทธเจ้าว่าได้โรคความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง เอ้ามานั่งเบิ่งครับโอ้ แต่พระอริยะนั่งพิจารณาอย่างนี้เกิดความเบื่ออยากเบื่อหน่ายในภพเลยโอ้เกิดมามีเท่านี้ดิ มีแต่รวยกับจนกินท้องสำกำปั้นคือเอากินร้านอาหารภัตตาคารหรูๆออกไปกินต่างประเทศพุ่นทำไปกินโรงแรมหรูๆเต็มโต๊ะ ท้องสำกำปั้นได้ไหมเต็มโต๊ะก็ตาม มีผู้ใดกินหมดวันในโต๊ะ ฮะ ท้องมันสำกำปั้น แม่นบอก ก็นั่งเบิ่งโอ้พวกเหล่านี้ กินแบบมีโทษทั้งนั้นเลยเนี่ยเห็นไหมกินแบบหรูแบบหราถือยศถืออย่าง นี่มันก็เห็น นั่งเบิ่งพระเจ้าบอกว่าวันหนึ่งกินสามหิวสามคาบ เดือนหนึ่งสามสิบวันเก้าสิบรอบ แก้ทุกข์เนี่ยเก้าสิบรอบอันนี้ยังไม่ได้เอาเรื่องน้ำเรื่องแก้เรื่องความร้อนนะเอาเรื่องหิวอย่างเดียวเนี่ย แม่นบอก เดือนหนึ่งเก้าสิบครั้งเราไม่เคยพิจารณานะนี่พระเจ้าว่าให้พิจารณานะที่จริงเราทุกข์มากเลยนะ เดือนหนึ่งเก้าสิบครั้ง ปีหนึ่งเท่าไหร่ ตอนนี้เราหายมากี่ปีแล้วเอา ไล่ดู กี่หมื่นครั้งแล้วเราแก้ทุกข์อยู่เนี่ย อันนี้ถ้าเป็นเราป่วยเราไข้มันก็ ทุกข์อยู่แล้วใช่ไหมเพราะเรื่องเรื่องนี้หิวน้ำล่ะเป็นตัวทุกข์เหมือนกันหิวน้ำกับทุกข์ได้มันไม่ได้กินเลยยากไหมมันบอก พอได้กินแหละมีแห้งซ่าอิ่ม พระเจ้าถึงบอกว่า ไม่มีอะไรนะมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นที่ดับไปนี่พอพอเกิดขึ้น มันตั้งอยู่ได้แล้วกินเข้าไปมันก็ดับไปใช่ไหม นี่มันมีแต่กองทุกข์ล้วนๆเลย เราดูแลเยียวยาอย่างนี้อย่างดีเลยนะประคบประหงม เมื่อนานเข้านานเข้าร่างกายนี้จะหง่อมไปหง่อมไปเป็นไปเอง ความแก่ความเฒ่าเป็นทุกข์บาดนี่แม่นบ่ โหมดปกติใส่ว่าได้ต้องโหมด slow motion ได้บ่เนี่ย นะกดรีโมทผ่อนลงเอาเอาโหมด slow motion ย่างซ่าๆยังจะตรงๆเนี่ยเอาเอาหัวไปเอาหัวไปข้างหน้าได้ไหมในย่าง เห็นว่าโซ่นเอาหลังขึ้นเทิง เอาเอิกลงใต้ใต้ดินแม่นบ่ เอาละ ปกติคนปกติย่างนี่แม่นบ่ตีนเหยียบลงเอิกนี่ไปข้างหน้าคนนี้หัวตั้งเทิง เดินไปเดินไปเอิกลงใต้ดินเนี่ย แม่นบ่ หัวตั้งเทิงกลายเป็นหัวเดียวข้างหน้า ลุกก็โอยนั่งก็โอย คือเดี๋ยวยายเท่าสิ คือเดี๋ยวไปคือเดี๋ยวยายเท่า ไปท่านั่นแหละ เนี่ยมันเป็นสันเป็นเองได้เขาบริเหตุมันเห็นเป็นได้นานก็นี่ นี่แหละ ถ้าคนมีปัญญานั่งดุลพินิจโอ้มีทอนี่ติ แต่ไม่ใช่ชาติเดียวแต่ละชาติเรามีแค่นี้นะ แต่เราท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดกองกระดูกของเรานี่เพียงแค่อายุหนึ่งกัปกองใหญ่ยิ่งกว่าเทือกเขาหิมวันตะบันพตภูเขาหิมาลัย เพียงแค่นี้พวกเธอทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย เพียงแค่นี้พวกเธอก็ควรเบื่อหน่ายในสังสารวัฏเบื่อหน่ายในทุกข์ นี่จึงเรียกว่า ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกว่าผู้ใดบ่เห็นทุกข์บ่เห็นธรรมดอก นี่แหละเห็นบ่ แต่ฟังตามที่อาจารย์บอกมันเห็นทุกข์มันเห็นธรรมแล้วโอ้โหมันสัจจะตัวนี้เบื่อหน่ายบัดนี้นิพพิทาคือความเบื่อหน่าย คลายความหนัดบ่หัวซ่าบ่อยากยินดี นี่มันจะเดินถูกทางแล้วจิตจะปล่อยวางจะปลง ปล่อยวางปลงได้เพราะว่า หมดโง่มันเศร้าโง่เรียกว่าวิชาเกิดวิชาเกิดอวิชชาดับไป หายโง่บ่ฟังเนี่ยฟังเลยฟังหายโง่ยัง คลายลงไปหรือยัง ฮะ สภาพคลายสักน้อยแล้วบ่หรือคลายหลายเติบ อืม ถ้าเราไม่เข้าใจ จึงเอาไปดุลพินิจต่อภาวนาต่ออยู่กับพุทโธดูลมหายใจเข้าออกอยู่กับทั้งหมด แล้วค่อย เจออะไรก็เอาตัวนี้มาพิจารณาอบรมโอ้มันก็เท่านั้น สิไปเครียดไปแค้นมันมันจะบอกกายอยากเครียดอยากแค้นได้ป่ะเนี่ย มันอยากอยู่ซื่อๆถ้ามีอย่างนี้มีธรรมอบรมจิตแล้วอยู่ผู้เดียวก็สบายนอนอยู่ในกุฏิอยู่ผู้เดียวบ่ยานผีหลอกเลย แต่ก่อนอยากได้มูมาพักหลังนี่อยู่ผู้เดียวก็มีแห้งใจแล้วมันคิดออกมันเบิ่งออกเบิ่งโลกเป็นของ มันจะมีแห้งอยู่ในข้างในเนี่ย สังเวชใจ ปลงปล่อย ปล่อย ว่างว่าง อยู่สบายไป นี่ก็เรียกว่า กายวิเวกจิตวิเวกอุปธิวิเวก กายก็สงบ จิตก็สงบ อุปธิคือจิตว่างพอนี่ มีวิเวกสามอยู่ในตัว มาวัดบ่ต้องไปว่าเออคนนั้นบ่มาคนนี้บ่มาเขาบ่มาก็บ่เป็นหยัง อยู่แบบนี้สบาย ถ้ามาแต่ละคนภูมิบ่ทันนั่นกว่าจะเข็นกว่าจะให้ได้แบบนี้โอ้ยมันพอแห้งอยู่นี่นี่เป็นเข็นก็เป็นปีนี่นี่แม่นบ่ ฮะอาจารย์บอกอาจารย์เข็นอยู่นี่ ฮะ เป็นปีปีกว่าหรอ จังได้ทำนี่ได้นี่ นี่เห็นบ่ จึงเรียกว่า ได้แค่คนคนหนึ่ง ออกจาก สภาวะติดโลกดึงได้แค่คนหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้ว ก็ต้องถามมาหลายๆสร้างวัดสร้างว่าเนี่ยสร้างวัดสร้างว่าสร้างขึ้นมาเนี่ยได้แต่ผู้มีกิเลสบุมบัมบุมบัมอยู่ในหัน บุญก็หน่อยเด้ สร้างวัดสร้างว่าทุ่มเงินลง ถ้าได้จากคนประพฤติแบบหนึ่งแล้วเปลี่ยนความประพฤติมาดีขึ้นได้สักคนหนึ่งก็ถือว่าสุดยอดแล้วมองไง เห็นบอก พระเจ้าว่าเปรียบประดุจเหมือนเพชร มันหายากกว่าขี้ดิน แม่นบ่ ขี้ดินอะไรเพราะฉะนั้น ดึงออกมาดึงคนเนี่ยมันเป็นเพชรมันไม่เป็นของง่ายเด้ กว่าจิต อ่าเขิงกว่าเสียงฮอน เห็นบ่ ครูบาอาจารย์เพิ่นว่า ในหลังจากกึ่งพุทธกาลไปเนี่ย โลกจะระส่ำระสายตอนนี้ระส่ำระสายนั้นละสงครามเกิดแล้วนะ โรคภัยไข้เจ็บระบาดหนักผู้คนนี่จะเดือดร้อน สงครามก็จะเกิด ภัยพิบัติโรคภัยไข้เจ็บเกิดคนที่มีกิเลส มันนานในการนั้นแหละครูบาอาจารย์ว่าการนั่นน่ะ จะมีพระอริยะเพิ่นถือดงเขิงค่ำมาเขิง กระด้งเขิงค่ำเคยได้ยินว่ากระด้งเขิงค่ำ เพิ่นว่าจะมี ผู้ลงมาจากภูจากผา พระอริยะ เพิ่นจะลงมาจากภูจากผาจากป่าจากเขาเพิ่นก็เปรียบเทียบว่าเหมือนจะมาจากฟ้า ถือดงเขิงค่ำมาเขิง มาเขิงฮอนเขิงเข้าพ้น ขี่สร้างรอดขี่มอดฆ่า ขี่มอดจังฆ่า ขี่สร้างรอดรอดเขิงเพิ่น หูวะ ก็เพิ่นเขิงกระด้งเขิงค่ำกระด้งเขิงก็คือคำธรรมะ เอามาเว้ามาเว้าให้ฟังเว้าให้ฟัง เว้าว่าเขิงมันเว้าไปเว้ามาเว้าไปเว้ามา ผู้ฆ่าเขิงน่ะคือหน่อยหน่อยนึงทำขี่มอด นอกนั้น ขี่ซ่าหลายก้อนปวดไง บ่ฆ่า ฟังทำแล้วบ่เป็นฟังแบบนี้นี่ มันเลยได้หน่อย ได้หน่อยว่าเพราะว่า ก็ว่าขี่สร้างรอดขี่มอดว่าขี่ขี่มอดคือค้าหน่อยหน่อย เพิ่นบ่เขิง มันได้หน่อยมันบ่เขิงเลยได้หน่อยนะซ้ำขี่มอดเนี่ย เกณฑ์ขี่มอดหลายบ่ กับขี่สร้างกันได้ใหญ่กว่ากัน
ง่ายง่ายสวน
เออ
งานทำนี้
นั่นมันนี่ขี่มอดเลยนี่ เนี่ยบางคนนี่ก็จะกลายเป็นขี่สร้างนี้นะ วิวาติดเนี่ยจะกลายเป็นขี่สร้างของเขา เนี่ยเด้อ พยายามมา แหมมันแน่นมันจะเป็นขี่มอดของเขาเนี่ยเขาจะบอก เนื้อหน่อยๆ จะเป็นขี่สร้างของเขา ขี่สร้างรอดขี่มอดข้าเขาก็นั่งเอ๊ะความหมายอุบายเนี่ยครูบาอาจารย์เว้าจังไหนน้องมาเคยคิดอ๋อกระด้งเขิงข้ามคือธรรม ธรรมะนี่เปรียบเหมือน อริยทรัพย์ มีค่ายิ่งกว่าทองคำนะผู้เจ้าธรรมะนี่ไม่ใช่ของมีง่าย เพิ่นเอามาเว้ามาบอกมาซี่มาแจงนี่เหมือนเขิงเอา เฮานั่งฟังนี่ฟังไปฟังมาเฮาเสือเพิ่นแสดงเฮาเข้า อยู่ค่าเขิงเขาจะบอก อ่า ติดในธรรมะนี่ก็เรียกว่าอยู่ค่าเขิง ขี่สร้างหลายเนาะเต็มบ้านนี่ บ่บ่ไม่เขิงซ้ำ มันบ่ไม่เกิน นี่เห็นบ่ เฮาภาวนาไปภาวนาโอ้ฉลาดฉลาดเมื่อความฉลาดเรียกว่าวิชาเกิด